สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอน้ำพริกตาแดง สูตรเข้มข้นอร่อยครบรส วิธีทำง่ายๆมาเริ่มกันเลยครับ เตรียมพริกชี้ฟ้าแห้ง พริกขี้หนูแห้งกระเทียมหอมแดง กะปิน้ำตาลปี๊บน้ำปลามะขามเปียกกุ้งแห้งป่นและเกลือ ก่อนอื่นเราก็คั่วพริกด้วยไฟอ่อนครับ พริกชี้ฟ้าแห้ง ยี่สิบ เม็ดตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กและเอาเม็ดออกด้วย พริกขี้หนูแห้ง สิบ เม็ด พริกจะสุกเร็วมากครับ พอผิวตึงๆก็ใช้ได้แล้ว ถ้ามีกลิ่นโชยก็ต้องรีบยกกระทะทันทีครับ จากนั้นเราก็คั่วหอมแดงร้อยกรัม กระเทียม ยี่สิบห้ากรัม ใช้ไฟปานกลางได้ครับ คั่วไปจนหอมแดงสุกใสกระเทียมเปลี่ยนสีมีรอยไหม้ก็ใช้ได้แล้วครับ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะย่างไฟอ่อนๆพอหอมหรือจะใช้คั่วกับกระทะเลยก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็เริ่มโขลกพริกก่อนเลยครับ การคั่วพริกต้องระมัดระวังนะครับ ต้องคนและเฝ้าดูตลอดเวลานะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้อาจจะไหม้ได้ โขลกไปเรื่อยๆจนละเอียดครับ จากนั้นก็ใส่หอมและกระเทียมลงไปโขลกต่อ ตอนนี้ก็จะมีความแฉะเล็กน้อยจากหอมและกระเทียมครับ กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะครับ โขลกกะปิเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้งป่นสามช้อนโต๊ะครับ การใส่กุ้งป่นเป็นเคล็ดลับที่ทำให้น้ำพริกของเราอร่อยมาก มะขามเปียกต้มแบบเข้มข้นทั้งเนื้อและน้ำสี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ โขลกให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวเครื่องปรุงจะได้กระจายไปทั่วครับ รสชาติจะได้สม่ำเสมอกันทุกคำ ชิมรสและปรุงตามชอบครับ เติมเกลืออีกหนึ่งช้อนชา ได้รสชาติอร่อยตามต้องการก็พร้อมรับประทานครับ หรือจะเก็บใส่ภาชนะไว้รับประทานภายหลังก็ได้นะครับ น้ำพริกตาแดงรสชาติเข้มข้นครบรสทานกับข้าวสวยร้อนๆ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ